พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพลาซา
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าวันนี้ครับพี่บุชเขายังไม่กลับไทยแล้วก็ไม่น่าจะกลับมาแล้วด้วยครับ
อุ๊ยกลับค่ะ
อ๋อก่อนกลับนะฮะเขาไปเที่ยวโตเกียวครับต้องบอกว่าที่นี่คือย่านใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมรอชมพร้อมกันนะครับพี่ฝนถามก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวนี้นะการไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าแค่239นี่ก็ถึงแล้วนะ
เดิน2-3 ก้าวอะนะ
ไม่ฮะ239โล239กิโลไปเที่ยวนครสวรรค์ได้แล้ว
โอ้ โอ้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณ
ที่เที่ยวเขาเยอะมากที่สำคัญของดีของเด่นเขาก็เยอะเช่นเดียวกันสินค้า GI กำลังมาแรงมากๆเลยจะเป็นยังไงไปแซ่บเลยครับ
อืม ไทยแซ่บ
จังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทย ที่มีอัตลักษณ์คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บนความหลากหลายของวัฒนธรรม รวมถึงยังมีของดีของเด่น ที่เป็นสินค้าหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมใบเตย ที่ได้คืนเป็นสินค้า GI ของจังหวัด รวมถึงอาหารและสินค้าหัตถกรรมอีกหลากหลาย จะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เปิ้ลค่ะประธานบิสคลับจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือถ้านึกถึงนครสวรรค์เนี่ยต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะมาก
อืม
แต่ของดีของเด่น มีอะไรบ้าง
ค่ะถ้านึกถึงนครสวรรค์นะคะนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวแล้วนะคะก็คือเรื่องของอาหารเลยค่ะนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะได้ชื่อว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็ เราเนี่ยไปอยู่ในดินแดนที่เป็นลุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีรวมถึง7-8ชาติพันธุ์อยู่ในจังหวัด
ค่ะ
นี
ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของอาหารมากจริงๆค่ะ
่ นี่
นี่แน่นอนค่ะแล้วก็มีของดีของจังหวัดที่เป็น
อา ใช่ค่ะ
สินค้า GI
ได้รับ GI ด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อืม
อันนี้เป็น GI ตัวล่าสุดเลยนะคะ ก็คือข้าวหอมใบเตยค่ะ เพิ่งได้รับประกาศขึ้นทะเบียน
อืม
GI มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
โอ้
เป็นข้าวที่ต้องบอกว่าปลูกแล้วก็หากินได้เฉพาะที่จังหวัดนครสวรรค์เท่านั้น
อ
อืม
นะคะ
า
ด้วยลักษณะของเขาเรียกอะไรภูมิประเทศภูมิ
ครับ
ค่ะ
อากาศนะคะ
อืม
ก็จะทำให้ได้ข้าวที่มี เมื่อหุงสุกแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยค่ะ
อืม นี่เห็นไหม
อ๋อ
หอมมากๆนะคะนี่เลยนะคะ
คือผมอะตอนแรกตกใจว่ามองเนี่ยไม่เจอใบเตยเลยแต่
อืม อา
อา
ยืนตรงเนี้ยได้กลิ่นใบเตยตลอดก็เลยคิด
ได้กลิ่นใช่ไหมคะ
หอม
ว่าเอ๊ะใบเตยมาจากไหน
อานี่แหละมา
อ๋อ
อืม
จากข้าว
ข้าวหอมใบเตย
อันนี้เป็นแบบหุงมาแล้วเราจะได้กลิ่นห่อมอ่อนๆของใบเตยปกติเราจะชินกับข้าวหอมมะลิ
ใช่ค่ะ ใช ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ที่นี่พิเศษจริงๆข้าวห่อมใบเตย
ใช ใช่
นี่
ได้รับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วย
นะคะ ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่า
โอ้โฮน่าสนใจ
น่าสนใจมากๆราคาเนี่ยแล้วก็กิโลละ60บาทนะคะ
ราคาดีไหมคะอย่างงี้ โอ้ราคาก็
โอ้
ถ้า
ดี
ดีมากด้วย
ใช่ราคาดีค่ะถ้าเป็น
เออ
เออ
ถุง3กิโลนะคะ180แล้วก็5 กิโล250บาท
ค่ะ อ๋
นี
เราก็ส่ง่ทั่วประเทศด้วย
อ โอ
ส่งทั่วประเทศด้ว้ยคุณผู้ชมอุดหนุนได้นะครับ
นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงถ้าไปถึงนครสวรรค์
อืม
สิ่งหนึ่งที่ต้องกินขนมจีน
อาใช่นะคะเพราะว่าขนมจีนเนี่ยทำจากข้าวด้วย
ยังไงฮะ
อ
นะคะเราก็
อืม
ืม
ต้องบอกว่าขนมจีนเจ้าเนี้ยเป็นเจ้าเก่าแก่ของนครสวรรค์ใครไปแล้วต้องไปชิมขายมา 10-20ปีแล้ว
ค่ะ อืม โอ
นี
แล้วก็
่
้
ตัวขนมจีนน้ำยาของเขาก็เป็นน้ำยาที่ใช้ปลาจากบึงบอระเพ็ดด้วยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีพิเศษก็คือเรื่องของเครื่องแกงของเขาเนี่ยตำมือนะคะ
โอ้ทุกวันนี้ก็ยังตำ
ตำมือ
อาใช่ค่ะแล้วก็น้ำพริกก็ยังเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมอยู่
มือ อืม ค่ะ
แล้วพิเศษไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะเวลาที่เราสั่งข้ามจังหวัด
เออ ครับ
ค่ะ
เขาปกติถ้าเราเห็นอาจจะแบบใส่ถุงใส่
ใส่
เออ
กล่องแต่ที่นี่ไม่ใช่ไปทั้งปิ่นโตเลย
กล่องค่ะ โอ
ไปทั้งปิ่นโตแบบนี้
้
ใช่น่ารัก
เลยน่ารักมาก
โอ้
มากๆแล้ว
แสดงว่าไปทานที่จังหวัดก็ได้
น่ารักจริง
ได
หรือจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งมาทานที่บ้านก็ได้
้ ถูกต้องค่ะ
โดยที่เวลาแพ็คส่งมาให้คือมาเป็นปิ่นโต
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เวลาทานเสร็จก็เอาปิ่นโตไปใช้
อืม
อาใช่ค่ะ
งานต่อได้ด้วย ราคาขายยังไงบ้างครับเนี่ย
ราคาชุดละ300บาท
อา
ถ้าเป็นแบบปิ่นโตเป็นเซต
ปิ่นโตใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าไปทานที่จังหวัดเลย
50บาทเอง
นี
นี่
่
อา
เห็นไหม
ก็คือถ้าเราไม่ได้ไปนครสวรรค์ตอนนี้ไม่เป็นไรโทรสั่งได้เดี๋ยวไป
ราคาดีด้วย ค่ะ ได้
นี่
ส่งถึงบ้านเลย
เลย ได้ส่งรถตู้เย็นเลย
ค่
โอ้โห
อา
ะนี่
อร่อยเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมครับมาต่อที่อีกหนึ่งสิ่งที่เด่นๆเลย
ตรงนี้
ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราก็คือ
ค่ะ เป็นเมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยง
ใช่ไหมคะ
คำกลีบบัวหลวงนะคะจากบึง
ค่ะ
เออ
บรเพ็ดอีกเช่นเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
บึงบรเพ็ดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีทั้งบัวแดงแล้วก็บัวหลวง
ค่ะ
นะคะบัวแดงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ถ้าบัวหลวงเนี่ยเอามากินเป็นอาหาร
อื
เมี่ยงคำกลีบบัวเนี่ยบำรุงธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟเป็นไงคะ
ม ค่ะ แล้วก็มี
จริง
อธิบายก่อนครับ
บำรุงหัวใจด้วยใช่ไห
กำลังอร่อย
<laughs> ใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ
มคะมีสรรพคุณทางยาของเขา
แล้วในส่วนประกอบของเขาก็จะบำรุงธาตุนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วน้ำเมี่ยงเจ้านี้ทำเองนะคะแล้วก็มีส่วนประกอบที่บอกใครไม่ได้เป็นเคล็ดลับ
อื ม คือไม่เหมือนใครแต่ทำให้อร่อยแน่นอนคุณป๊อปปี้เป็นยังไงรสชาติบอกหน่อยค่ะ
<laughs> ใช่ ถูกต้องค่ะ
คือต้องบอกว่ารสชาติของกลีบบัวเขาอะ
ค่ะ
มันให้ความไม่ติดฟัน
อืม
ค่ะ
เนาะแล้วรสชาติเขาอะหอมหวาน นุ่มถั่วนี่ก็อร่อยทุกอย่างที่เขาใส่มาคือน้ำจิ้มเอยมันได้หมดเลยอะ
อืม อืม
รส
บัวไม่เฝื่อน
ไม่เฝื่อนเลย
อา
อ้อ
กลีบบัวเขาดีและละเอียดมากทานแล้วอร่อย
ใช่ จะบอกว่ากลีบบัวก็มีความพิเศษด้วยว่าเขาจะมีช่วงของการเก็บระยะกี่เดือนกี่ปีถึงจะเก็บกลีบบัวอันนี้มากินได้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกัน
ถึงว่า เพราะว่าบางคนจะรู้สึก
นี่
ค่ะ
ว่าเอ๊ะใช้กลีบบัวมันจะขม
ใช
ใช
ไหม่แต่อันนี้
่
ใช่
ไม่นะเขามีวิธีการเลือกเก็บเฉพาะหน้าของเขา
ใช่ค่ะ เออ
และบำรุงร่างกายด้วยดี
และอันนี้ก็ส่งถึงบ้านเหมือนกันไหมคะราคา
ส่งได้ค่ะ
อ๋อมีเซ็ต
เท่าไรคะ
เซตละ200บาทค่ะ
โอ้โ
นี
อา
ฮไม่ต้อง
่
ค่ะ
ไปทำไม่ต้องไปเตรียมอะไรให้เยอะแยะ
ใช่
สั่ง
อือ
ค่ะ
แบบนี้เลย200 บาทถึงบ้านเลย
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยเหมือนกัน
และด้านนี้ล่ะคะกลมๆนี่คืออะไรคะน่ะ
อาอันนี้นะคะก็เป็นชื่อขนมข้าวโปงค่ะ
ฮะ
ข้าวโป่ง
นะคะต้องบอกว่า
มันทำมาจากอะไรครับ
ข้าวโปงเนี่ยเป็น1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ
อืม
แล้วทำมาจากข้าวเหนียวค่ะเขาก็จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยไป
ครับ
อ
นึ่งให้สุกแล้วก็เอามาตำจนมันกลายเป็นแป้ง
ืม อ
อื
แล้วก็มา
ืม
ม
ห่อนะคะไส้ก็จะมี ถั่วงาแล้วก็น้ำตาลโตนดของนครสวรรค์
อืม
นี่
นะคะ
คนเขาเรียกว่าอะไรของญี่ปุ่นนะฮะ
ไดอะไรนะ
ไดฟูกุญี่ปุ่นเหรอฮะ
ไดฟูกุญี่ปุ่นใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นไดฟู
เหรอ
อา
กุเมืองไทย
ใช่ค่ะ
เออไหนพี่ฝนค่อยๆอธิบายซิว่ารสชาติเป็นยังไงข้าวโป่ง
อืม หอมแล้วก็มีรสชาติออกแนวหวานนิดๆเพราะว่าหวานทั้งจากข้าวเหนียวแล้วก็หวาน
ค่ะ
อืม
ตัวที่เป็นไส้ถั่วข้างในแต่ว่าหอมงามากค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ยติดฟันหรือติดเพดานหรือเปล่าไม่เลย
เออ
มันนุ่มแต่ว่าเคี้ยวง่ายกลืนง่าย
อา
นี
ค่ะ
อื่
อุ๊ยก็น่าทานนะไม่เคย
ม
ค่ะ
เห็นที่ไหนด้วยนะต้องที่นครสวรรค์ต้องมาลองให้ได้รวมถึงยำปลาดุกฟู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เด็ด
ค่ะเด็ดเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะนครสวรรค์เป็นถิ่นปลาอยู่แล้ว
อ
ครับ
นะคะเราก็ใช้ปลาน้ำจืดของนครสวรรค์แล้วที่เนี่ยเขาก็จะมีสูตรของน้ำยำที่เป็นสูตรพิเศษเฉพาะตัวของร้านเขาแล้วก็
ืม อ๋
อืม
ผักที่ใช้ทุกชนิดร้านนี้เขาบอกได้เลยว่าเป็นผักออร์แกนิก
อ
นี่สุดยอด
อ๋อ
อันนี้เป็นความเด่นของเขา
ไปลองทานกันได้
อืมน่าทาน
ต้องลองค่ะ
รวมถึงของเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือบ้านดิน
มากๆค่ะ
อาใช่ค่ะตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากตัวสินค้า
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
GI
อ
ค่ะ
ของบ้านมอญนะคะก็เอามาพัฒนาแปลงให้เป็นบ้านดินน่ารักๆนะคะ
า ครับ
อืม
ก็ให้สำหรับสัตว์เลี้ยงน้องแมวจะชอบเพราะว่าไป
ค่ะ
อืม
นอนแล้วเย็นค่ะ
ใช่
เย็นสบายด้วยคุณสมบัติของดินเผาด้วย
อืม ค่
นี่
แล้วก็ปรับรูปแบบให้มันสวยขึ้น
ะ ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวกระต่ายก็ได้
อา
นี่เห็นไหม
เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือป๊อปปี้ก็ได้
ก็ได้ผมก็จะพูดได้ด้วยว่าเฮ้ยเย็นสบายจังเลยครับอย่าเอาผมไปอยู่สิให้น้องน้องแมวน้องหมาพอแล้ว
ได้ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
เออนะมาที่ผ้ากันบ้างดีกว่า
อืม
ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นผ้าสาลูค่ะที่เขาเอามาทำเป็นทั้งผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือผ้าคลุมเตียงผ้าปูเตียงนะคะ
อ๋อ
อืม
มีสัมผัสพิเศษที่นุ่มสบายผ้าสาลูเขาจะไปทำเป็นผ้าอ้อมเด็กอะค่ะ
ค่ะ อา
อ๋อ
อา
ถึงว่าเมื่อกี้สัมผัสไปแล้วคุ้นเคยมาก
ใช่
เออชิน
กับผ้าอ้อมลูก
ใช่ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
ใช่ค่ะ
นุ่มค่ะ
เนาะ นี่เห็นไหมราคาดีน่ารักด้วยสีสันก็น่ารักด้วยนะครับรวมถึงกางเกง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกางเกงที่มีชื่อว่ากางเกงมังกรสวรรค์ค่ะ
อ
นี
เป็นการออกแบบ
่
ืม
โดยน้องๆเยาวชนที่อยู่ในนครสวรรค์นั่นแหละแล้วก็
ค่ะ
ทำมานำมาทำขาย
ค่ะ
อืม
นะคะ
เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละ
เป็น ใช่แล้วก็เป็นผ้าไหมอิตาลีที่เขาเคลมว่า
นี่
ไม่บางแล้วก็ใส่แล้วนุ่มลื่น
เออ
ใส่สบายโอ
สบายไม่ขาดง่าย
โอ้้นี่เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านนี้ก็ดีไม่แพ้กันใช่
ชอบ ครับ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไหมคะ เป็นยาสีฟัน
อืม
เป็นยาสีฟันค่ะที่ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพดีแล้วก็มีคุณสมบัติที่ได้จากส่วนประกอบอื่นๆด้วยที่นอกจากข้าวนะคะช่วยในเรื่องของรักษาปากฟัน
เนาะ ค่ะ อืม ค่ะอืม อืมแล้ว
นี่
นะคะ
ข้างหน้าล่ะคะ
ข้างหน้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าอัญชันแฮร์ค่ะ
ครับ
ใช้ปิดผมขาว
โอ้โฮ
นะคะจุดเด่นของเขาก็คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ พืชผักที่เอามาใช้สมุนไพรที่เอามาใช้เนี่ยปลูกเอง
อืม อ๋อปลูกเองออร์แกนิก
แล้ว ใช่แล้วก็มีบาล์มเอ็นยืดบาล์มเอ็นยืด
เออ
นะคะอันนี้ใช้ได้เลยเหมาะมากๆเลยสำหรับ
โอ้ สามารถที่จะไปช็อปปิงกันได้นะครับผมว่าผลิตภัณฑ์ดีทั้งนั้นเลยรวมถึงถ้าไปทั้งทีก็ต้องมีของฝากแหละ
อา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
ของฝากในนี้รวมๆเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
โมจิเลยนะคะขาดไม่ได้ไดฟูกุขนมเปี๊ยะนะคะ
อืม
นี่เลยขาดไม่ได้ต้องไปแล้วต้องซื้อทุกครั้งมีหลายไส้8ไส้นะคะ
ครับ 8 ไส้
ราคาเริ่มต้น35บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮราคาก็ดี
ราคาดีแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ
ผักโขมใช่ไหมครับ
ผักโขมอินทรีย์นะคะ
เออปลูกเองมาทำมันผลิตภัณฑ์ดีๆให้ผู้คนได้ทานกัน
ใช่ทั้งหมด ผลิตเอง
ข้างหน้านิดนึงค่ะ
ใช่ ปิดท้ายเลยค่ะ
ปิดท้ายเลยอันนี้สำคัญมาก
ตอนนี้ทั้งเรื่องของ PM 2.5 ใช่ไหมคะการเผาตอนนี้เราก็รณรงค์ในเรื่องของการไม่เผาฟางจะทำยังไงไม่เผาฟางก็คือย่อยสลายให้ฟางสลายไปเองค่ะพอเราเกี่ยวข้าวแล้ว
อืม เออ โอ้โฮถ้าย่อยไปเองมันนานสิครับเป็นเดือนเลยนะ
ใช่แต่อันนี้ไม่5วัน
ถ้าใช้เอนไซม์นี้แค่5 วัน
ใช่ใช่เป็นเอนไซม์ผลไม้นะคะผสมน้ำแล้วก็ราดเลยแล้วก็ฟางเนี่ยไม่ต้องเผา
อ๋อ อืม
อืม
ไม่มี PM 2.5 ด้วย
ใช่บำรุงดิน
ค่ะ
แล้วบำรุงดินด้วยสามารถที่จะพร้อมในการปลูกอะไรต่อไปได้ด้วย
ด้วย อา ใช่
อยากได้ของเหล่านี้โทรเบอร์หน้าจอได้แต่ว่า
ใช่ค่ะ ได้เลย
อืม
ไปเที่ยวนครสวรรค์ได้เหมือนกันเชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะ โอ้ได้เลยยินดีต้อนรับเลยนะคะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวนครสวรรค์นะคะแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีเทศกาลอะไรแต่ว่าต้องบอกว่าเรามีเทศกาลอาหารไงคะเพราะว่ามีของอร่อยอยู่ตลอดปีเลยสำหรับนครสวรรค์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของเราต้อนรับยินดีทุกต้อนรับทุกๆท่านนะคะให้ไปเที่ยวกันได้ตลอดปีค่ะ
อืม ครับ นี่239เท่านั้นเอง
ถูก
นะ
อืม
ต้องค่ะ
ครับไปเที่ยวกันเยอะๆขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ช่วงหน้าฮะใครที่รอช็อปซาบีน่านะครับหยิบโทรศัพท์มือถือรอกดได้เลยนะโปรเขาดีมากรวมถึงพี่บุชครับจะพาเราไปเที่ยวโตเกียวซึ่งไปทานอาหารอินเดียอ้าวจะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
พลาซ่า ส่วนตอนนี้นะคะพี่บุชรอแล้วอยู่ที่โตเกียว
อืม
พาไปเที่ยวย่านใหม่ของที่นั่นนะคะแต่ว่าอยู่โตเกียวนะจ๊ะแต่จะพาไปทานอาหารอินเดียอุ้ยจะแซ่บขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
อา
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน สวัสดีจากกรุงโตเกียวครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปย่านชิคๆเก๋ๆที่ชื่อว่าจิมโบโชกันย่านนี้ถือได้ว่าเป็นย่านหนังสือของโตเกียวเลยครับผมมีร้านขายหนังสือเก่าๆมากมายครับ และกำลังเป็นที่นิยมของวัยรุ่นหนุ่มสาวที่อยากอนุรักษ์การอ่านหนังสือแบบเล่มไว้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ย่านเนี้มีร้านอาหารน่ารักน่ารักเพียบเลยครับผมที่ผมกำลังจะเข้าไปนะครับเป็นร้านอาหารอินเดียตอนใต้ครับ ตามผมมาครับ นี่ครับเขามีเซตอาหารกลางวันให้ด้วยครับผมถ้าใครไม่รู้จะสั่งอะไรนะครับ ผมแนะนำเป็นแกงไก่กับโรตีง่าย ๆ ครับผม
จานแรกก็มาเสิร์ฟแล้วครับ chicken tikka เป็นไก่ย่างหมักด้วยเครื่องเทศอินเดียเข้มข้น กินกับซอสสีเขียวเนี่ยชื่อว่า green chutney ครับ รสชาติคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ แต่จะมีกลิ่นมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ครับ มีความแซ่บแล้วก็สดชื่นมาก และโรตีแกงไก่ก็มาเสิร์ฟแล้วครับ โรตีนานชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน และกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นเนยญี่ปุ่นนะอยากให้ทุกคนนึกภาพตามครับผม เดี๋ยวต้องมาลองกันหน่อยแล้วครับ โอ้โห แป้งร้อนเชียวครับ เห็นชิ้นใหญ่แบบนี้แต่มีความบางและเบาและกรอบมากเลยครับ ส่วนแกงไก่ทางตอนใต้เนี่ยเขาจะใส่กะทิครับ ทางตอนเหนือจะนิยมใส่ครีมครับที่อินเดีย ส่วนรสชาติค่อนข้างเบาเลยครับ ออกแนวนุ่มนวลเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ทานเผ็ดมากครับ แต่ผมคุยกับเจ้าของร้านเขาเป็นคนอินเดียแท้ๆเลยนะครับ แต่เขาก็ปรับรสชาติให้มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับผม คือส่วนตัวผมแล้วคือ enjoy กับตัวแป้งนี้มากครับ แป้งนานคือดีมาก ก้นนี่คือกรอบพอง แล้วก็เอามาห่อกินคู่กับไก่ แล้วก็แกงไก่ โอ้โห ฟินมากเลยครับทุกคน และที่เห็นอยู่นี่ก็คือโดซ่าครับเขาทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะครับ ด้านในก็คือมันฝรั่งผัดกับเครื่องเทศต่างๆ ตัวแป้งก็กรอบๆไส้ก็เข้มข้นครับ จิ้มกับซอสต่างๆ ลงตัวมากเลยครับ ต้องมาลองกันครับ ทานเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเดินถ่ายรูปที่ถนนหนังสือต่อ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆน่ารักน่ารักให้ทุกคนเนี่ยไปถ่ายรูปเก็บไว้ลงโซเชียลกันได้ครับ ย่านนี้บอกเลยว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ เก๋มากๆครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามครับ
โอ้โฮอาหารอินเดียนี่คือน่าตามไปทานส่วนย่านใหม่คือนี่ก็น่าตามไปเที่ยว
อืม เออหนังสือซึ่งผมว่าคนญี่ปุ่นในช่วงนี้เห็นพี่ฝนบอกว่าเขากำลังสะสมปีเดือนเกิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ปีเกิดของตัวเองฮิตว่าแบบไปหาหนังสือในปีเกิดตัวเอง
โอ้โฮงี้พี่ฝนต้องหาตอนแบบ70กว่าแล้วนะโอ๊ยน่าจะนานนะหายากหน่อยแล้วกัน
แหมเราก็ห่างกันไม่กี่ปีทำเป็นพูด <chuckles>
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับอ้าวแต่วันพรุ่งนี้ครับอยากจะให้ทุกคนนะฮะติดตามไม่ได้เลยใครที่เป็นทาสแมวนะครับต้องไปร่วมงานนี้ Thailand Cat Show ครับต้องบอกว่างานนี้นะเขามีทุกอย่างเกี่ยวกับน้องแมวเลย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นฉีดวัคซีนฝังชิปการประกวดน้องแมวและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ต่างๆราคาพิเศษมากๆสำหรับน้องแมวเท่านั้นนะต้องไปให้ได้เลยครับรอติดตามว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่พาป๊อปปี้ไปฉีดวัคซีนด้วยจะได้
สักหน่อยหนึ่ง
กลัวกัดแล้วแบบพี่ไม่สบาย
แล้วกัดบ่อยซะด้วยช่วงหลังกันนะมาไม่กัดแล้วสัญญาแล้วเราต้องเป็นมิตรกัน
จ้ะ ค่ะส่วนคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวห้ามพลาดเลยเพราะว่าเป็นตอนสุดท้ายแล้วด้วยนะคะต้องติดตามกันให้ได้เลยค่ะส่วนจันทร์หน้านะคะพบกับละครใหม่ของช่อง3เราค่ะนับ8 ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วล่ะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า